จุดเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดัง
จุดละจุดละเด้อ
ใส่แล้ว
จุดเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดัง
นี่มีรูดังมันเลย ทำอย่างเงี้ยเนาะ มันดังอีกเลยมากเหียนมากกว่า
สาม
หนูครับ ว่ามาเอากี่ฮูรู
เออหูนี่เลย เรื่องสองฝั่งนี่หูนี่นำเด็ก
เป็นสูตรของทางร้านพ่อหู้นี่ก็แม่น
เอานี่ตากล้องถือไม้ไว้นำเนี่ย
นี่กล้องนี่แหล้วฟาด
โย่ว่ะ
<laughs>
ไอ้กำลังสิเซลตัวอย่าอย่าไปลงด้วยวะ
มันมือซ้ายมือโอ๊ย
ลงฟาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมือกล้องต้องอยู่มือซ้าย
เต้เต้เจ้าไปเฝ้าแปลวนั้น
มูนี่เลยเหรอ
หูนี่ก็แม่นวะ
เออ
หูนี่ให้ตากล้องเฝ้า
เออ
เอาตากล้องใส่พวกใหญ่ เบิ่งเด้อ
เอาเลยบ่นี่
อุดเอาก็ได้ปะ
พร้อมพร้อม กูโต๊ะแปะรุ่นเนี่ยเป็นสูตรของทางเฮามันไทบ้านครับ
อูดหนูครับ
สูตรหนูครับ
วิธีอูดหนูนะครับเด็ดดูนะครับ
อีกเหรอ เสียงแน่นๆ
ว้าวบ่อยู่ สอดพี่เลย บ่อืม หนูมันเล่นเขาใส่ซะ
บ่อยู่มันอยู่ออกแล้ว
เนาะซองดอกจังๆอีกดอกหนึ่งเอ้า
บ่บ่มีเสียของบ่อยู่
ง่ายง่ายหูดอกปะล่ะ
ใส่พี่ เบิ่งหูนี่ เที่ยวแปลออก
บ่เจอครับ ไอเต้ข้างพุ่นไอเต้
อยู่ห้องเลย
เอ๊ะ
จุดเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดัง
<laughs> จุดละจุดละเด้อ
ใส่แล้ว บ่มี
บ้านเราหูนี่
เจาะซอดซื่อๆก็ได้ เจาะซอดซื่อๆบ่มีต้องเลย
มันแดงไม่ใช่แล้วเนาะ
จุดอีกแล้วบ่ จุดอีกแล้วบ่บอกนะแม่
จุดแล้ว บ่มี เลี้ยวเลย
สอดทุกทีก่อน
สวัสดี จุดประธานเล่น
คือบ่เอาลงในเถียงเนาะเมื่อกี้เนาะ
ลงลงแต่สามนัดติ อุ้ยว่าว่าย่านกระแตตาย
เอาบ่
กระแตมันเขาอยู่สองโต
เราเอาฮะ
บ่มีดอกคันมีมันออกแล้วนี่
เฮียกอกน้ำใส่
เน็ตเปล่า
จุดอีกละ ค่อยว่าจุดเล่นแล้วแหละอันเนี้ยบ่แม่นละ โอ้ยมือบ่แตก
บ่มี เปล่าปีนี้
ย้อนตูเสียนมาเลยบ่ได้เลย
หูนั่นดิ
พูดได้อีก
หูลิ้นจี่บ่
หูนี่จีโบเจอหู
อ๋อบ่มีหูนี่ว่ะ
เออ ไงล่ะครับ วิธีอูดหนูของเฮามันไทบ้าน
อืมบ่ค่อยว่าบ่ได้อุดดอกเจ้าอยากเล่น
อืม
มันยังบ่ปีใหม่ลูกพี่
เอาซ่อมไว้ก่อนเนาะ
อีกจักดอกอีกจักดอกอ่ะ
ยังบ่ได้รู้จักโตอยู่
ซ่อมไว้ก่อน
กินมาม่ามันตั๊กแตนเอาแล้ว
แตบ เอา
เฮ้ยสามดอกเลย จะว่าได้แล่นชั่วออก
เอาละ เอาละเอาละ
เอ้าเอาถิ่มไม่ไปใส่วะ
บรรยากาศหาหนูครับวันนี้ บ่เจอครับวันนี้
เจอครับบรรยากาศเขาแรงครับ
นี่ครับ โพงครับโพงโพงแน่เนาะเขาห้องโพงแน่เนาะพี่ เขาห้องว่าหยัง
ไฟ เออนั่นแหละลังหนู
ฮะ เออนั่นแหละ
ลังหนู
ยัง ยังอีก
กำลังม่วนเนาะ
เดี๋ยวก็
ย่ำย่ำเพื่อเพื่อมันยังบ่ตาย
เดี๋ยวเอา ย่ำ
ย่ำย่ำ ย่ำย่ำ
จะถึกด่าขู่ได้หนิจะนี่
อีกสองนัดอีกสองนัด
เดี๋ยวเอาสองนัดกับสองนัดจงไว้เล่นแน่
สองนัด ปิดกล้องก็ได้ ต่อครับ ลุยต่อช่วงบ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ที่ที่ทำการเฮามันไทบ้าน นี่ครับ ตีนครพนมไหลขุบหนูอยู่ครับ
ครับบ่ได้ซ้ำครับ
<laughs> กับเซฟคาหนูครับ ไล่ขุบหนูไล่เกี่ยวมาจากทางเทิงครับอีกทางเทิงอีกขั้นหนึ่งครับผม ค่ำหัวละมือนี้นี่ครับ ไฟกับบ่มีบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนี่ให้ใต้เทียงนี่
อืม
ทางเทิงกับสิมีขางสะเฮาอ่ะ ข้างบนอีกขั้นหนึ่งครับ ไกลๆนู่นเลย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆครับผม เสียบคานโคตรจีโป่มแล้วนี่ทางนี้ มันยังไปอีกได้หายคาน คอยว่ามันถือกลิ่นเนาะ
โอ้ หูเหี้ย
<laughs>
แผนกจากตั๊กแตนเนี่ยจับขนาด
ไม่ กับข้าวแรงเนาะ